สวัสดีค่ะ 1Minute นะคะกับดีเจจ๊ะโอ๋ค่ะ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงการถนอมน้องสายตาของเราค่ะคุณผู้ชม ทุกวันนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้แน่นอนค่ะว่าเราใช้สมาร์ทโฟนนะคะหรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยกันเป็นประจำทุกวันไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคลายเล่นต่างๆ หรือว่าการทำงานนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้แบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนะคะ แน่นอนว่าก็จะอันตรายกับดวงตานะคะ วันนี้ดีเจจ๊ะโอ๋ก็เลยมีวิธีง่ายๆค่ะ มาแนะนำกันนะคะ ว่าเราจะถนอมสายตาของเราได้อย่างไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเล่นเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราควรจะพักสายตาของเราทุก 1 ชั่วโมงนะคะ สมมุติว่าเราทำงานลากยาวไปประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราก็ควรจะหันไปมองที่อื่นบ้างนะคะ ประมาณ 10-30 วินาทีค่ะ ก็จะช่วย ผ่อนคลายดวงตาของเราได้นะคะ2นะคะ เราควรจะมีการเว้นระยะนะคะ ในช่วงหน้าจอเนี่ยถึงดวงตาของเรานะคะ ให้เหมาะสมอย่างพอดีก็ไม่ควรจะแบบใกล้แบบนี้จนมากเกินไป หรือไกลจนแบบต้องเพ่งสายตามากเกินไปนะคะ3นะคะแว่นแบบนี้นะคะ เวลาเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถช่วยได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราควรจะบริหารดวงตาของเราด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะวนไปวนมานะคะ ก็อย่าลืมกระพริบตาบ่อยๆ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีถนอมดวงตาง่ายๆค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกๆท่าน แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ